เอ่อสภาวะใจเราเหมือนนะคะเราป้อนข้อมูลให้ใจเรานะคะแล้วใจเราเนี่ยนะคะก็เป็นตัวตั้งค่า จี พี เอส และเสร็จเรียบร้อยนะคะเมื่อได้รู้ว่านะคะอ่าสิ่งไหนที่คุณต้องการนะคะใจนั้นก็ส่งนะคะสัญญาณไปนะคะในอ่าพื้นที่ที่เรียกว่าจักรวาลก็เหมือนกับว่าคุณจะไปที่ใดสักที่หนึ่งเวลาคุณจะออกจากบ้านนะคะในการเดินทาง คุณก็ใส่ที่ที่คุณจะไปในนะคะ Google Map เข้าใจไหมคะพอคุณใส่ในเรื่องราว จี พี เอส Google Map ไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณจะไปที่ไหน คุณเพียงแค่กดนะคะแล้วนะคะตรงในการที่คุณใส่ตรงนั้นน่ะคือความตั้งใจ ไอ้ที่คุณกดไปเนี่ยสัญญาณจากนะคะจากมือถือคุณจะถูกยิงไปมิติที่สี่นะคะมิติที่สี่คือ จุดที่นะคะดาวเทียมนะคะในการตั้งนะคะเอ่อเกี่ยวกับ Google Map เนี่ย